ในวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องระเบียบคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการการมอบอำนาจให้ศึกษาธิการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนพ.ศ. 2567 นะครับซึ่งเป็นคำสั่งที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยในวันที่ 1 ตุลาคม 2567โดยอาศัยอำนาจตามความในข้อ 3 วงเล็บ 1 และข้อ 14 ของคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับที่ 19/2560 เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการที่ลงวันที่ 3 เมษายน 2560 นะครับในมาตราที่ 27 และก็มาตราที่ 30 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ 2566 ประกอบกับมติของคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคในการประชุมครั้งที่ 5/2567 เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับโดยคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคเนี่ยนะครับจึงออกระเบียบไว้ดังต่อไปนี้ในข้อที่ 1 ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการมอบอำนาจให้ศึกษาธิการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนพ.ศ. 2567 นะครับโดยในข้อ 2 ระเบียบนี้ก็มีผลบังคับใช้ถัดจากวันที่ประกาศเป็นต้นไปนะครับก็คือประกาศในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะฮะในข้อ 3 บรรดาข้อบังคับประกาศข้อกำหนดคำสั่งแล้วก็มติคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคซึ่งขัดหรือแย้งกับระเบียบเนี้ยนะฮะให้ใช้ระเบียบนี้แทนนะครับในข้อ 4 ระเบียบนี้นะครับก็จะมีนิยามศัพท์นะฮะก็คือประธานกรรมการเนี่ยก็หมายความว่าประธานกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคคณะกรรมการจะหมายความว่าคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคนะครับการมอบอำนาจนะครับจะหมายความว่าการที่ผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติหรือดำเนินการตามกฎหมายกฎระเบียบประกาศหรือคำสั่งใดนะฮะหรือมติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องใดได้มอบอำนาจในการสั่งการอนุญาตการอนุมัติการปฏิบัติราชการหรือการดำเนินการอื่นใดตามกฎหมายกฎระเบียบประกาศหรือคำสั่งนั้นหรือมติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องนั้น ให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งอื่น ปฏิบัติราชการแทนนะครับคำว่าผู้มอบอำนาจนะครับจะหมายความว่าผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติหรือดำเนินการตามกฎหมายกฎระเบียบประกาศคำสั่ง หรือมติของคณะรัฐมนตรี ในการสั่งการอนุญาต การอนุมัติการปฏิบัติราชการ หรือการดำเนินการอื่นใดนะฮะคำว่าผู้รับมอบอำนาจนะครับจะหมายความว่าผู้ดำรงตำแหน่งอื่นที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ดังกล่าวนะครับส่วนเลขาธิการจะหมายความว่าเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็คือเลขากปทนะฮะเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็คือเลขากคศนั่นเองนะครับแล้วก็เลขาคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนก็เรียกว่าเลขาสชนะฮะอธิบดีนะครับจะหมายความว่าอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับหรือว่าอธิบดีกรมสกรนั่นเองนะครับส่วนราชการนะครับจะหมายความว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับสกรนะครับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็คือกคศนะครับและก็สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนก็คือสชนะครับในข้อ5นะครับให้ประธานกรรมการรักษาการตามระเบียบนี้นะครับในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบังคับใช้หรือการปฏิบัติตามระเบียบนี้ ให้คณะกรรมการมีอำนาจตีความและวินิจฉัยชี้ขาด แล้วก็คำวินิจฉัยของคณะกรรมการเนี่ยให้เป็นที่สุดนะฮะคราวนี้เรามาดูในหมวดที่1นะครับบททั่วไปข้อ6นะครับการมอบอำนาจต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะครับ1ก็คือการอำนวยความสะดวกและก็ตอบสนองความต้องการของประชาชน 2. ความคุ้มค่าความรวดเร็วและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน 3. การกระจายอำนาจการตัดสินใจและความรับผิดชอบที่เหมาะสมนะครับแล้วข้อ4นะครับไม่เป็นการเพิ่มขั้นตอนหรือระยะเวลาในการใช้อำนาจและไม่ต้องผ่านการพิจารณาของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆมากเกินความจำเป็นนะครับสำหรับเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการมอบอำนาจนะครับผู้มอบอำนาจอาจวางแนวทางหรือกำหนดรายละเอียดวิธีปฏิบัติงานเพิ่มเติมได้นะครับในเรื่องของการมอบอำนาจโดยจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับระเบียบนี้นะเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจหรือว่าลักษณะงานที่ต้องใช้อำนาจที่มอบอำนาจไปนั้นก็ได้นะฮะข้อ 7 ในการมอบอำนาจผู้มอบอำนาจอาจมอบอำนาจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้มอบอำนาจเพื่อให้ผู้รับมอบอำนาจปฏิบัติหน้าที่แทนในเรื่องนั้นทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้นะครับโดยต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการมอบอำนาจและต้องคำนึงถึงขีดความสามารถความรับผิดชอบและก็ความเหมาะสมตามสภาพของตำแหน่งอำนาจหน้าที่และก็ความรับผิดชอบของผู้รับมอบอำนาจและก็ผู้มอบอำนาจด้วยนะครับเว้นแต่เป็นเรื่องใดตามกรณีดังต่อไปนี้นะครับผู้มอบอำนาจเนี่ยอาจไม่มอบอำนาจในเรื่องดังกล่าวได้นะฮะก็คือข้อ 1 เป็นเรื่องที่มีกฎหมายกฎระเบียบประกาศข้อบังคับข้อกำหนดคำสั่งมติคณะรัฐมนตรี และมติคณะกรรมการได้กำหนดไว้เป็นการเฉพาะหรือเป็นเรื่องที่โดยสภาพไม่อาจมอบอำนาจได้นะครับ 2 เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนโยบายสำคัญ 3 เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับและก็4นะครับเป็นเรื่องที่อาจก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือเกิดความไม่เป็นธรรมแก่ประชาชนได้นะฮะสำหรับการมอบอำนาจตรงนี้นะครับให้รวมถึงการมอบอำนาจในการทำนิติกรรมสัญญาการฟ้องคดีหรือการดำเนินคดีด้วยนะครับส่วนในกรณีที่มีการดำเนินการในเรื่องใดที่ระเบียบนี้กำหนดให้ต้องมีการมอบอำนาจให้ดำเนินการมอบอำนาจตามนั้นโดยจะยกความในข้อนี้ขึ้นอ้างเพื่อไม่มอบอำนาจไม่ได้นะครับก็คือจะมายกข้อความนี้เพื่อที่จะมาอ้างเพื่อไม่มอบอำนาจไม่ได้นะครับข้อ8นะครับการมอบอำนาจให้ผู้มอบอำนาจดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ 1. วางหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการใช้อำนาจของผู้รับมอบอำนาจ 2. จัดให้มีระบบการตรวจสอบและรายงานผลการใช้อำนาจของผู้รับมอบอำนาจนะครับ 3. กำกับดูแลและแนะนำการใช้อำนาจของผู้รับมอบอำนาจนะฮะแล้วก็ 4. จัดทำบัญชีการมอบอำนาจเสนอให้กับคณะกรรมการทราบด้วยนะฮะเมื่อมีการมอบอำนาจแล้วนะครับหากผู้มอบอำนาจเห็นว่าผู้รับมอบอำนาจใช้อำนาจหน้าที่ที่รับมอบโดยไม่ถูกต้องนะครับหรืออาจก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยนะฮะผู้มอบอำนาจอาจจะมีคำสั่งแก้ไขการปฏิบัติงานของผู้รับมอบอำนาจหรือผู้รับมอบอำนาจเนี่ยให้หยุดการปฏิบัติงานไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็ผู้มอบอำนาจเป็นผู้ใช้อำนาจนั้นโดยตรงก็ได้นะฮะข้อ 9 การมอบอำนาจให้ทำเป็นหนังสือนะครับโดยระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการมอบอำนาจดังต่อไปนี้ให้ชัดเจนเพียงพอนะครับ 1. ชื่อและตำแหน่งของผู้มอบอำนาจ 2. ชื่อและตำแหน่งของผู้รับมอบอำนาจและ3นะครับอำนาจที่มอบรวมทั้งอาจกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการใช้อำนาจด้วยก็ได้นะครับข้อ 10นะครับการมอบอำนาจย่อมมีผลตราบเท่าที่ยังไม่มีการเพิกถอนหรือสิ้นผลลงโดยเงื่อนเวลาหรือโดยเหตุอื่นนะฮะข้อ 11นะครับในการปฏิบัติราชการแทนเนี่ยนะครับผู้รับมอบอำนาจอาจดำเนินการใดๆเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการมอบอำนาจตามที่เห็นสมควรได้นะครับแต่ต้องใช้อำนาจที่ได้รับมอบให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบประกาศข้อบังคับข้อกำหนดคำสั่งมติคณะรัฐมนตรีและก็มติของคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่มีการมอบอำนาจนะครับหรือตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการใช้อำนาจในเรื่องนั้นรวมทั้งจะต้องจัดทำรายงานนะครับผลการใช้อำนาจดังกล่าวตามหลักเกณฑ์ที่ผู้มอบอำนาจกำหนดนะฮะคราวนี้เรามาดูในหมวดที่2นะครับการมอบอำนาจให้ศึกษาธิการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนนะครับในข้อ 12 เพื่อประโยชน์ในการบริหารงานกำกับดูแลและบูรณาการการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในจังหวัดหรือกรุงเทพมหานครนะครับให้เลขาธิการหรืออธิบดีมอบอำนาจดังกล่าวเนี่ยนะครับให้กับศึกษาธิการจังหวัดปฏิบัติราชการแทน 1. การบริหารงานบุคคล 2. วิชาการ 3. การบริหารทั่วไป 4. งบประมาณและ5นะครับทรัพย์สินข้อ 13 เมื่อมีการมอบอำนาจให้กับศึกษาธิการจังหวัดแล้วนะครับ ศึกษาธิการจังหวัดก็มีหน้าที่ต้องรับมอบอำนาจนั้น และจะปฏิบัติราชการให้แตกต่าง หรือนอกเหนือจากที่ได้รับมอบหมายมิได้นะครับ ศึกษาธิการจังหวัดจะมอบอำนาจนั้นให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นเนี่ยต่อไปไม่ได้นะครับ เว้นแต่ว่าจะได้รับความเห็นชอบจากผู้มอบอำนาจไว้เป็นกรณีกรณีไปนะฮะข้อ 14 เมื่อเลขาธิการหรืออธิบดีได้มอบอำนาจให้กับศึกษาธิการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนในเรื่องใดแล้วนะครับ ให้รายงานให้กับคณะกรรมการทราบด้วยนะครับสำหรับบทเฉพาะกาลนะครับ ในข้อ 15 ให้บรรดาในการมอบอำนาจให้กับศึกษาธิการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนเนี่ยนะครับ ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 19/2560 เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 3 เมษายน 2560 ก่อนวันที่ระเบียบนี้มีผลใช้บังคับ ก็ยังคงมีผลใช้บังคับเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับระเบียบนี้นะครับ ก็ประกาศณวันที่ 28 สิงหาคม 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งท่านก็เป็นประธานกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคนะครับ